ซูซูกิปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ Suzuki Deal D Day ออกรถ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ พบเหล่าไอคอนชุดใหม่ล่าสุดได้แล้ววันนี้ใน FIFA Online 4 ทั้งคอมและมือถือกดโหลดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกลุ่มแฟนผีคอเดียวกันคุยเรื่องปีศาจแดงแค่คลิกลิงก์ไปที่เชิญคลับ Open Chat ด้านล่างกดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เรื่องราวของกลุ่มแฟนบอลและตระกูลเกลเซอร์ยังไม่จบนะครับ การปลุกมวลชนล่าสุดอาจจะล่มไม่เป็นไรฮะ แต่ว่าแฟนยูไนเต็ดอาจจะขอลองอีกสักทีครับ คราวนี้จะไปนัดกันในแมตช์แข่งขันที่จะพบกับอาร์เซนอลด้วย #GlazerOut อย่างเดียว วันที่ 2 ธันวาคมครับ รอบนี้ไม่เอาชื่อของโอเลกุนาโซชาไปเกี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ แฟนท้องถิ่นเนี่ยเคารพตำนานสโมสร และก็จะไม่ไล่ตำนานของตัวเองฮะจากวัฒนธรรมที่พวกเขาเนี่ยผูกพันกับคนของที่นั่น คือไม่ได้หมายความว่าเห็นด้วยกับการคุมทีมต่อนะครับ แต่จะไม่ไปตะโกนไล่เท่านั้นเองแหละฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างหนึ่งที่แฟนบอลเรียกร้องจากเกลเซอร์และได้ผลนั่นก็คือเรื่องของหุ้นคลาสของแฟนบอล โดยเป็นหุ้นคลาส B หรือว่าหุ้นที่มีสิทธิ์โหวตหุ้นละ 10 เสียงเท่ากับเกลเซอร์นะครับ อำนาจในบอร์ดเนี่ยมากกว่าหุ้นที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป แต่ก็เป็นหุ้นสำหรับกลุ่มแฟนบอลยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการที่นั่น หรือว่ากลุ่ม Manchester United Supporter Trust ครับหรือว่ากลุ่ม MUST เท่านั้น อย่างน้อยก็ถือว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยพยายามจะทำตามเสียงของแฟนบอลบ้าง แต่ผมก็สังเกตหลายทีนะครับว่าเกลเซอร์พยายามจะทำอะไรดีๆออกมาสักเรื่อง หลังจากแฟนบอลไปประท้วงแทบทุกครั้งครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง คุณคิดดูแล้วกันว่าประท้วงโอเคแหละอาจจะจุดม็อบไม่ติด แต่ 3 วันเสร็จปุ๊บโครงสร้างหุ้นเสร็จเลย ผมก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่ามันเสร็จพอดีกันแน่นะฮะ คือเรื่องหุ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ดีครับ แต่แฟนๆก็ไม่ได้ลืมเรื่องล่าสุดที่พวกเขาโกรธเกลเซอร์นะครับ นั่นคือการขาดความทะเยอทะยานและก็ขาดความกระตือรือร้นในผลงานครับ เพราะว่าถ้าโซชาทำผลงานได้ไม่ดีต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ และเป้าหมายที่ควรจะตั้งไว้กับแฟนๆ ก็น่าจะเป็นการลุ้นแชมป์ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ top four ทุกปี ไม่เช่นนั้นนะครับ แฟนๆ ก็จะมารวมตัวกันประท้วงแบบนี้แหละครับ ม็อบจุดติดหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะครับ แต่ว่าการประท้วงเนี่ยจะไม่มีวันจบอย่างแน่นอนครับ น่าคิดเหมือนกันนะครับสำหรับกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ทำไมไปอยู่ในประเทศอังกฤษเนี่ยโมงเอาโมงเอาฮะล่าสุดทำประตูได้อีกแล้วนะครับ เข้าใจครับว่าเป็นการพบซานมาริโนที่ถล่มไป 10-0 นะฮะ เพราะซานมาริโนเป็นชาติที่น่าจะมีศักยภาพด้านฟุตบอลที่น้อยที่สุดในยุโรปแล้วนะครับ แต่มันก็เป็นกำลังใจกับตัวกัปตันแฮร์รี่เองนะครับที่ตอนนี้เขาทำประตูจากลูกโหม่งไปแล้วเนี่ย6จาก 7 ประตูหลังสุดของตัวเขาเองนะฮะ แล้วกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ทำประตูให้กับอังกฤษมากที่สุดไปแล้วด้วย แต่ว่ารอบนี้เขาไม่ได้แสดงอาการดีใจแบบเดิมละไม่ได้มีการป้องหูไม่ได้มีการแบบพยายามจะแสดงออกว่าอุดเสียงวิจารณ์อะไรต่างๆนานานะครับ เพราะเหตุผลแรกเนี่ยอาจจะกลัวเป็นประเด็นครับ ก็คือมีรอยคีนมาวิจารณ์จากครั้งล่าสุดนะครับ และเหตุผลที่2เนี่ยก็คือมันเป็นแค่การดวลกับซานมาริโนเท่านั้นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยินดีกับทีมสิงโตคำรามด้วยนะครับที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ปลายปีหน้า คือรอบคัดเลือกเนี่ยไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับอังกฤษอยู่แล้วครับแต่ที่เป็นปัญหาตลอดก็คือรอบสุดท้ายนี่เลยครับมาตกม้าตายทุกทีมันก็เลยไม่ coming home สักทีครับส่วนอาการป่วยของสกอตแม็กโทมิเน่ล่าสุดนะครับที่ตอนแรกเนี่ยขอกลับบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวยังพลาดการลงสนามให้กับสกอตแลนด์ต่อเนื่องคือเกมเจอมอลโดวาก็ไม่ได้เล่นสุดท้ายเกมเจอเดนมาร์กก็ไม่ได้ลงนะครับสโมสรก็ประกาศเมื่อคืนวันจันทร์นะครับว่ายังไม่แน่ชัดนะครับว่าแม็กซอสเนี่ยจะได้ลงเล่นในเกมเจอวัตฟอร์ดหรือเปล่าซึ่งถ้าลงเล่นไม่ได้และปอป็อกบาก็เจ็บไปอีก2เดือนกว่าถ้าดอนนี่ฟานเบกไม่ได้โอกาสลงเล่นเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะโอเล่เอ้ย พูดถึงเรื่องดอนนี่นะครับไม่ใช่แค่แฟนบอลในไทยที่เรียกร้องขอโอกาสให้กับเขานะครับแฟนบอลต่างประเทศก็เช่นกันครับถึงกับเป็นประเด็นที่สื่อนอกเนี่ยเอาไปเล่นข่าวเลยทีเดียวกับความเห็นของแฟนๆบางส่วนที่บอกว่าดอนนี่ควรได้รับโอกาสสักทีนะโอเล่บางคนบอกว่าเตรียมก่อจลาจลได้เลยถ้าโอเล่ไม่ให้โอกาสดอนนี่นะฮะแล้วก็ปล่อยให้นักเตะต้องย้ายทีมออกไปอย่างน่าเห็นใจทั้งที่โอกาสในการลงสนามโชว์แฟนๆเนี่ยน้อยมากบางคนบอกว่าเป็นเรื่องเศร้ามากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับฟานเดอเบกในตอนนี้นะครับส่วนสถานการณ์ล่าสุดก็ตามที่โดมกับแนทไลฟ์ไปเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมากับรายการเจาะลึกผีไลฟ์นะครับนั่นคือเวลานี้นักเตะหลายคนที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยเริ่มไม่ค่อย happy กับสิ่งที่เป็นอยู่ละซึ่งฟานเดอเบกก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ว่าโอเล่เองก็เคยให้สัญญาในช่วงซัมเมอร์แล้วนะครับว่านักเตะแต่ละคนจะได้โอกาสลงเล่นเท่าๆกันครับฉะนั้นโอเล่จำเป็นต้องรักษาสัญญานะครับการจะทำงานการใช้ชีวิตอยู่กับใครก็แล้วแต่หรือว่าการเป็นผู้นำเนี่ยการผิดสัญญาไม่ใช่เรื่องที่ดีครับให้โอกาสคนอื่นบ้างนอกจากผู้เล่นคนเดิมๆที่นายส่งลงสนามหวังว่าเราเนี่ยจะได้เห็นดอนนี่เป็นตัวจริงในเกมเจอวัตฟอร์ดนะโอเล่นะ ข่าวซีดีซีดานแรงขึ้นอีกครั้งในรอบ 2 วันหลังสุดนะครับแต่ยังไม่มีผู้สื่อข่าวระดับสูงที่น่าเชื่อถือได้รายงานในเรื่องนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีผู้สื่อข่าวกาตาร์อย่างโมฮัมเหม็ดอัลคาบีครับรายงานว่างานใหม่ของซีดานในเวลานี้เนี่ยมีแค่ 2 สโมสรที่จะแย่งชิงตัวกันอย่างร้อนแรงนั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแหล่งข่าวนี้น่าสนใจนะครับประการแรกคืออัลคาบีเนี่ยเป็นคนแรกที่ยืนยันการคว้าตัวเลโอเนลเมสซี่ของเปแอสเชในช่วงซัมเมอร์ครับและ2นะครับเพราะความใกล้ชิดกับกลุ่มทุนเจ้าของสโมสรและประธานสโมสรอย่างนาเซอร์อัลเคไลฟีเพราะว่าอัลคาบีแล้วก็อัลเคไลฟีเนี่ยเป็นชาวกาตาร์เหมือนกันนะครับแม้ว่ากระแสข่าวหลักจะบอกว่าซีดานจะไม่สนใจรับงานในตอนนี้นะครับโดยเฉพาะการตั้งเป้าไปคุมฝรั่งเศสต่อจากดิเดียเดชองนะครับหลังจบฟุตบอลโลกที่จะถึงเนี่ยนะฮะแต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราคิดนะครับเกิดเดชองทำผลงานกับฝรั่งเศสดีมากและตัดสินใจคุมทีมต่อเนี่ยซีดานก็อาจจะต้องไปหางานในจุดอื่นแทนกระแสข่าวการไปคุมฝรั่งเศสของซิซูเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมันเพียงแค่แผนการในเวลานี้เท่านั้นเองครับฟาบริโซ โรมาโน่ยังยืนยันนะครับว่าถ้ายูไนเต็ดต้องการตัวซีดานจริงเนี่ยพวกเขาต้องติดต่อต้องโทรไปหาซีดานครับและแสดงให้เห็นถึงความพยายามมากพอเสนอโปรเจกต์ที่จริงจังที่สุดไปให้นะครับพรีเมียร์ลีกอาจจะไม่ใช่ที่ที่ซีดานอยากจะมาทำงานมากที่สุด แต่ถ้ายูไนเต็ดใช้ความจริงใจและความท้าทายเข้าสู้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมีการพูดถึงข้อดีของซีดานมากมายจากนักวิเคราะห์นะครับอย่างแรกครับเป็นคนที่วางปรัชญาการเล่นเดียวให้กับนักเตะไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับซีดานเป็นโค้ชที่เน้นเกมรุกนะครับแล้วก็ใช้แท็กติก 4-3-3 อย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ก็ยืดหยุ่นไปใช้แผนอื่นบ้างแต่น้อยครับส่วนใหญ่ก็ยังเป็น 4-3-3 อยู่แล้วนะฮะปิดท้ายด้วยไม้ตายของซีดานครับที่ทำให้เขาเนี่ยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก3สมัยติดต่อกันนั่นคือฝีมือในการแก้เกมและกระตุ้นลูกทีมในเกมสำคัญครับมีการเปิดเผยถึงการปลุกใจนักเตะของซีดานนะครับในนัดชิงชนะเลิศ UCL เมื่อปี 2017 ที่เรอัลมาดริดเนี่ยเอาชนะยูเวนตุสไป 4-1 ครึ่งแรกเนี่ยจบที่เสมอ 1-1 นะฮะแต่ว่าในช่วงพักครึ่งเนี่ยซีดานบอกให้ลูกทีมเนี่ยมีความดุดันในการเข้าแย่งบอลมากขึ้นในด้านบนพยายามใช้พื้นที่ด้านกว้างมากขึ้นในเกมบุกนะครับและเคลื่อนที่โดยที่ไม่มีบอลมากขึ้นครับน้ำเสียงของซีดานเนี่ยไม่ได้ตะโกนใส่ลูกทีมนะครับแต่เป็นการพูดด้วยเสียงธรรมดาธรรมดาแต่ว่าทรงพลังนี่แหละครับซีดีซีดานครับหนึ่งในโค้ชที่แฟนยูไนเต็ดต้องการให้มาคุมทีมมากที่สุดในตอนนี้อย่างไรก็ตามนะครับโซชาก็ยังคงได้รับโอกาสจากบอร์ดบริหารนะครับและโอเล่ก็ต้องใช้โอกาสนั้นเปลี่ยนเป็นผลการแข่งขันให้ได้นะครับแต่ถ้าโอเล่กุนนาร์โซชายังพาทีมเก็บแต้มไม่ได้อย่างต่อเนื่องหรือว่าแพ้หรือว่าเสมอหรือว่าวิธีการเล่นยังไม่ดีขึ้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับอันที่จริงเนี่ยจะเป็นซีดานเป็นเอริกเทนฮากหรือใครก็ตามหรือแม้แต่โอเล่กุนนาร์โซชาคุมทีมต่อเองเนี่ยแฟนๆแค่ต้องการโค้ชที่เน้นเกมรุกมีความเด็ดขาดกล้าปรับกล้าเปลี่ยนยืดหยุ่นและมีความเป็นผู้นำที่จะพาทีมกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งเท่านั้นเองครับไม่ต้องชนะทุกนัดก็ได้ครับแต่ขอให้แฟนๆเนี่ยได้มั่นใจเมื่อได้เห็นคุมทีมข้างสนามในฐานะผู้จัดการทีมของปีศาจแดงของพวกเราแค่นี้ก็พอแล้วล่ะครับอย่าลืมนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะคุยกันเรื่องปีศาจแดงแล้วก็รู้จักเพื่อนใหม่นะครับเทียบคลับ Open Chat รอทุกคนอยู่นะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4